เฮ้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 
สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงตัวจริงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มารีวิวหน่วยหนังกันสักหน่วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่เขตจังหวัดชลบุรีนะครับอำเภอบ่อทองนะครับ วันนี้เป็นผลงานของเพชรทองภาพยนตร์นะครับ ซึ่งภาพประกอบแล้วก็คลิปในวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ทางเจ้าของหน่วยเพชรทองภาพยนตร์ด้วยนะครับ ที่ทางช่องของเราได้นำมาจัดทำเป็นเรื่องราวในวันนี้นะครับ สำหรับหน่วย หนังกลางแปลงในเขตชลบุรีนะครับ ก็มีอยู่หลายหน่วยนะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับ ผมก็ได้ติดตามเกือบจะทุกหน่วยนะครับ แล้วก็ได้นำมาจัดทำเป็นคลิป รีวิวหรือแนะนำหน่วยหนังกันสั้นๆนะครับ ไว้ที่ช่องของเราหลากหลายหน่วยนะครับ วันนี้ก็เป็นของเพชรทองภาพยนตร์นะครับ ซึ่งหน่วยนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีนะครับแฟนๆนะครับที่อยู่ใกล้เขตอำเภอบ่อทองนะครับ หรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับ มีงานค้างคาใดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานแก้บนงานบวชงานขาวดำงานขึ้นบ้านใหม่นะครับ งานพิธีกรรมต่างๆ ทางพระพุทธศาสนานะครับ ก็สามารถที่จะโทรไปเรียกใช้เพชรทองภาพยนตร์กันได้เลยนะครับ สำหรับเบอร์โทรนั้นก็อยู่บนจอของ เพชรทองภาพยนตร์นี้ก็มีอยู่นะครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งเราก็จะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปให้นะครับสำหรับ แฟนๆ FC นะครับที่ชื่นชอบหนังกลางแปลงตัวจริงก็อย่าลืมไปติดต่อกันได้เลยนะครับ สำหรับเรื่องราวของเพชรทองภาพยนตร์ วันนี้ก็จบลงสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จะเป็นหน่วยหนังกลางแปลงจากจังหวัดอะไร หรือเรื่องราวอะไรที่มี หนังกลางแปลง ก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ